สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ชำแหละลูกรักของเรานะฮะกับ Monstera Thaicon นะครับสำหรับการขยายพันธุ์ เอาละเรามาเริ่มกันเลยละกันนะฮะกับต้นนี้อายุประมาณ2ปีกว่าๆ ต้นนี้มีทั้งหมด3หน่อนะครับที่เห็นอยู่มี2หน่อที่แตกใบเรียบร้อยแล้วแต่อีกหน่อหนึ่งมี เล็กๆแต่ว่ามันไม่โตนะครับเพราะว่าโดน2หน่อรุ่นพี่แย่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ววันนี้จะมารับบทเป็นคุณหมอผ่าตัดนะครับ เรียกว่า ต้องทนุถนอมกันนิดนึงเลยละกันเพราะว่า มีอยู่ไม่กี่ต้น สรุปแล้วต้นนี้แบ่งได้เป็น3ต้นนะครับ2ต้นที่มีหน่อมีใบเรียบร้อยแล้วอีกต้นหนึ่ง ก็เตรียมมีหน่อมีใบขึ้นมาถ้าหากเราเอา2ต้นรุ่นพี่นี้ออกไปนะครับ ตัดแผลให้ลึก 40% ของต้นแม่นะครับให้เหลือไว้ ต้นแม่ส่งน้ำเลี้ยงไป ให้2หน่อที่แตกใบตัดออกไปนั้นจะเดินเติบโตได้นะครับ2หน่อที่โดนชำแหละไปก็จะเตรียมงอกรากเพื่อเอาตัวรอดเพราะว่าการตัดเตือนมันเหมือนเตือนว่า ต้องห่างจากต้นแม่แล้วนะครับ เมื่อตัดได้แล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกนะฮะ ทาปูนแดง ให้ทั่วให้ชุ่มนะครับแล้วก็แทรกลงไประหว่างแผลที่เราผ่าเมื่อกี้นะครับ เพื่อป้องกันพวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆแล้วก็ให้แผลได้แห้งด้วยระหว่างนี้นะครับอย่าเพิ่งรดน้ำละกันสักวัน2วันเพื่อ ป้องกันการ น้ำโดนแผลแล้วก็ความชื้นที่อาจจะทำให้ต้นของเรา เป็นเชื้อราแล้วก็เสียหายได้จากความชื้นนะครับ พอ เสร็จเรียบร้อยก็ทิ้งไว้ประมาณ เดือน2เดือนนะครับดูว่ารากเดินดีหรือยังพร้อมที่จะแยกออกจากต้นแม่ได้หรือยัง เมื่อเรียบร้อยก็ทิ้งไว้สักเดือนละ2เดือนละกันค่อยมาดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ